สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานนะครับ หลายท่านก็คงจะถามว่าแล้วตกลงริชาร์ดเนี่ยรอดหรือเปล่า หรือว่าริชาร์ดจุดจบของเขาเป็นยังไง พี่น้องครับท่านอาจารย์ผู้เขียนนะครับคือท่านอาจารย์ฟิลิปนั้นไม่ได้ตอบชัดเจนนะครับ แต่ท่านกำลังยกกรณีตัวอย่างของริชาร์ดเนี่ยเพื่อที่ให้เรารู้ว่าหลายๆครั้งทีเดียวพระเจ้าไม่ตอบคำถามสำคัญสำคัญของเรา หลายๆคนครับ บางท่านบางคนนะครับอาจจะถามว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าพระเจ้าทำไมไม่ตอบคำถามเหล่านี้ แค่พระเจ้าตอบแค่คำถามเดียวเท่านั้นเองตอบแค่ข้อเดียวก็พอเพียงแค่พระเจ้าตอบ หรือพระเจ้าพูดครั้งเดียวให้ทุกคนได้ยินผมก็เชื่อแล้วดีไม่ดีคนทั้งโลกก็อาจจะเชื่อพระองค์ด้วย แต่ทำไมพระเจ้าไม่ทำล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามคาใจ กลับมาสู่ชีวิตของริชาร์ดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าริชาร์ดนั้นในที่สุดเป็นอย่างไรแต่ ผมอยากจะพูดถึงหลักข้อเชื่อที่สำคัญนะครับว่า หากคุณริชาร์ดนั้นบังเกิดใหม่เชื่อพระเจ้าแล้ว เขาเกิดท้อใจครับ เกิดมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาท้อใจในที่สุดดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งพระเจ้า ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เป็นคำถามใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่าคนจะถามว่าเมื่อเขาทิ้งพระเจ้าแล้วเขาจะรับความรอดหรือเปล่าไหนบอกว่ารอดแล้วรอดตลอดเลย พี่น้องครับ ก็ยังยืนยันครับตามพระวจนะของพระเจ้าครับว่ารอดแล้วก็รอดตลอดครับ ดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งพระเจ้านะครับแต่พระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะช่วยเขาให้รอดนั้นความประสงค์หรือพระทัยของพระเจ้าเจตจำนง แผนการของพระเจ้าก็จะไม่หดหู่ไปนะครับก็จะไม่สูญเสีย ถามว่าทำไมครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเขาไว้แล้วครับการทรงเลือกและกำหนดล่วงหน้าแม้ว่าชีวิตของเขานั้นอาจจะผิดพลาดไปแม้ว่าชีวิตของเขานั้นอาจออกห่างจากพระเจ้าไปดูเหมือนเขาทิ้งพระเจ้า แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าจะมีวันหนึ่งครับที่เขาจะกลับใจใหม่แล้วกลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนคนนี้หรือริชาร์ดหรือใครก็ตามครับที่พระเจ้าได้กำหนดไว้แล้วถึงเวลาเขาก็จะรอดครับ แม้ว่าดูเหมือนว่าเวลานี้เขาอาจจะทิ้งพระเจ้าไปแต่ก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะครับเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อเขาครับ หลายคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องของเราหรือคนที่เรารู้จัก ทิ้งพระเจ้าไปออกห่างจากพระเจ้าไปเพราะว่าเหตุที่สะดุดครับสะดุดคนในโบสถ์บ้างสะดุดการรับใช้บ้างสะดุดหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบ้าง หลายคนเคยเป็นผู้ที่รักพระเจ้านะครับตอนวัยรุ่นอนุชนแต่พอตอนโตขึ้นเขาผิดหวังกับพระเจ้าครับเมื่อผิดหวังกับพระเจ้าก็เลยออกห่างจากพระเจ้าและดูเหมือนว่าเขาจะไม่เป็น christian อีกต่อไปด้วยซ้ำพี่น้องครับหากว่าคนคนนี้ถูกพระเจ้าเลือกไว้แล้วแล้วก็ไม่มีวันที่เขาจะ ขาดจากความรักของพระเจ้าได้ครับ ไม่วันที่เขาจะหลุดออกจาก หรือหล่นพ้นจากพระคุณของพระเจ้าไปได้แม้ว่าดูเหมือนว่าณเวลานี้ ยังไม่มีวี่แววที่เขาจะกลับมาแต่พี่น้องครับอย่าลืมครับ หนัง ยังไม่จบนะครับอย่าด่วนสรุปครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ Happy Ending ครับ ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตานะครับให้เราเข้าใจในหลักข้อเชื่อเรื่องนี้อย่างถูกต้องครับเรียกว่าหลักข้อเชื่อ Eternal Security ก็คือความมั่นคงปลอดภัยชีวิตนิรันดร์ตลอดไปครับ วันนี้ครับจะเข้าสู่บทที่4ครับ บทที่4นั้น มีชื่อว่าแค่เพียงแต่ แค่เพียงแต่พี่น้องจำได้ไหมครับว่าเป็นคำพูดของริชาร์ดครับแค่เพียงแต่พระเจ้าไขข้อข้องใจ แค่ข้อเดียวเท่านั้นเองหรือไขข้อข้องใจทั้ง3ข้อความเชื่อก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้ มันจริงไหมครับ ท่านอาจารย์ฟิลิปนะครับก็ได้เล่าว่า ท่านมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมอพยพและกันดารวิถีครับ และแม้ว่าคำถามของริชาร์ดก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของท่านเองสักพักหนึ่งท่านก็เริ่มรู้สึกตัวว่ามีคำถามใหม่เกิดขึ้นด้วย และวันหนึ่งครับข้อพระคัมภีร์ก็ลอยขึ้นมา เมื่อท่านศึกษาพระคัมภีร์อพยพนะครับ อพยพนั้นได้อธิบายถึงโลกที่ริชาร์ดต้องการ พระคัมภีร์ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าก้าวเข้ามาในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติแทบทุกวันเลยครับ พระเจ้าทรงทำทุกอย่างแบบยุติธรรม พระเจ้าตรัสเพื่อที่ทุกคนจะได้ยิน ดูสิพระเจ้าทำแม้แต่เปิดเผยพระองค์เองให้เห็นด้วย และนั่นคือความแตกต่างครับนั่นคือความแตกต่างระหว่างสมัยอิสราเอลตอนที่ออกจากอียิปต์กับสมัย ของเราในศตวรรษที่ 20 ความแตกต่างสมัยอิสราเอลกับเราแตกต่างไหมครับพี่น้องว่าแตกต่างไหมครับ แท้จริงแล้ว พระเจ้าทรงขับเคลื่อนโลกใบนี้ แต่คำถามก็คือว่าพระเจ้าทรงขับเคลื่อนโลกใบนี้อย่างไรครับ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปคิดถึงคำถามทั้ง3ข้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระเจ้ามีอำนาจมากพอที่จะทำทุกอย่างแบบยุติธรรม พระเจ้าตรัสแบบเสียงดังฟังชัด และพระเจ้าสำแดงพระองค์แบบที่ตามองเห็น แล้วทำไมในตอนนี้พระองค์ถึงลังเลที่จะทำครับ ในสมัยของเราทำไมไม่ทำ สมัยตอนที่อิสราเอลพระเจ้าก็ทำ พระองค์แสดงพระราชอำนาจมากเลยครับ พระองค์ตรัสแบบเสียงดังฟังชัด พระองค์สำแดงพระองค์แบบที่ตามองเห็นได้ นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอล ฉะนั้น พี่น้องครับ ถ้าเราตั้งคำถามว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือเปล่า ทำไมพระองค์ถึงไม่ลงโทษคนชั่วและตอบแทนคนดีแบบไม่มีข้อยกเว้นล่ะครับ ทำไมทำดีไม่ได้ดีทำชั่ว ทำไมได้ดีล่ะครับ นั่นครับคือสิ่งที่แสดงว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมหรือ พี่น้องลองจินตนาการนะครับถึงโลกที่ออกแบบมาเพื่อให้เราทุกคนมีประสบการณ์เจ็บๆจี๊ดๆกับความบาปทุกชนิด และมีความสุขนิดๆกับ ความดีทุกประเภท พี่น้องลองคิดดูนะครับว่าโลกจะเป็นอย่างไร คือพูดง่ายๆว่า ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ใครทำชั่วก็จะเจ็บใจเจ็บปวดใครทำดีก็จะมีความสุข และนี่เป็นเหมือนกับหลักการที่ตรงไปตรงมานะครับ พี่น้องลองจินตนาการถึงโลก ที่ทุกๆทฤษฎี นั้นความชั่วจะโดนฟ้าผ่าครับ การทำดี ก็จะสั่งให้สมองหลั่งเอนโดรฟินหรือสารแห่งความสุขออกมา ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกกรณีเลยโลกจะเป็นยังไงครับพี่น้องลองดูครับ ในพันธสัญญาเดิมนะครับ เราลองกลับไปดู เราจะเห็นว่ามีการบันทึกการทดลองครับเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไว้อย่างชัดเจน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของคนนะครับ พระเจ้าทรงทำสัญญา เรียกว่าพันธสัญญากับอิสราเอล พระเจ้าตัดสินใจที่ให้รางวัล และลงโทษประชากรของพระองค์อย่างยุติธรรมสุดๆที่ภูเขาซีนาย พระเจ้าทรงลงชื่อในพันธสัญญาด้วย พระหัตถ์ของพระองค์เองด้วยมือของพระองค์เองครับ โดยมีเงื่อนไขข้อเดียวคือ ชนชาติอิสราเอลจะต้องทำตามกฎที่พระเจ้าวางไว้ จากนั้น พระองค์ก็ให้โมเสสครับโมเสสให้เขียนกรอบเงื่อนไขของพันธสัญญาไว้ พี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากจะดูนะครับก็ปรากฏอยู่ใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ครับ ผมจะสรุปนะครับว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าบัญชาให้โมเสสเขียนกรอบเงื่อนไขพันธสัญญาไว้นะครับ ก็คือการเชื่อฟัง ผลของการเชื่อฟังนะครับ ผลการเชื่อฟัง เจริญรุ่งเรืองครับ ในทั้งในเมืองในชนบท มีลูกหลานมากมายทั้งคนและสัตว์ พืชผลล้นหลาม ทำอะไรก็เกิดดอกออกผลมากในท้องทุ่งในทุ่งนา สภาพดินฟ้าอากาศคงที่ไม่แปรปรวน และทำสงคราม ก็จะชนะครับรับรองชัยชนะในการทำสงคราม และผลดีการเชื่อฟังประการสุดท้ายนะครับก็คือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแข็งแรงตลอด นั่นครับคือ6ประการครับผมขออนุญาตทบทวน ประการแรกครับเจริญรุ่งเรือง ทั้งในเมืองและชนบท ประการที่2คือมีลูกหลานมากมายทั้งคนและสัตว์ ประการที่3พืชผลล้นหลามในท้องทุ่งทุ่งนา ประการที่4สภาพดินฟ้าอากาศคงที่ไม่แปรปรวน ประการที่5รับรองชัยชนะในสงคราม ประการที่6ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนี่คือผลดีนะครับทั้ง6ประการของคนที่เชื่อฟัง ทีนี้เรามาดูนะครับผล ของการไม่เชื่อฟังบ้าง ถ้าเราเชื่อฟังเราก็จะได้ผลดีแต่ถ้าเราไม่เชื่อฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ชีวิตมีแต่ความรุนแรง อาชญากรรม และความยากจนอยู่ทุกที่ ประการที่2คือเป็นหมันทั้งคนและสัตว์ ประการที่3คือทุ่งนาหรือท้องทุ่งไม่ผลิดอกออกผลตามฤดูกาล เพราะว่าจะมีตั๊กแตนและตัวหนอนมาทำลาย ประการที่4ครับ ความร้อนระอุ บนพื้นแผ่นดินโลกความแห้งแล้งจะมาเยือน และมีแมลงทำลายต้นไม้มีเชื้อรา ทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉา ประการที่5ครับ ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนชาติอื่นๆและประการที่6ครับ เจ็บไข้ได้ป่วยติดเชื้อความคลุ้มคลั่งความมืดบอดและความวุ่นวายใจ จงเห็นไหมครับว่า ผลดีของการเชื่อฟังนะครับมี6ข้อ ผลร้ายของการไม่เชื่อฟังก็มี6ข้อเหมือนกัน พี่น้องครับ โมเสสบอกพวกอิสราเอลว่าถ้าพวกเขาเชื่อฟัง พระเจ้าจะทรงเชิดชูท่านเหนือประชาชาติทั้งปวงในโลก อิสราเอลนั้นจะอยู่เหนือสุดเสมอหรือเบื้องบนสุดเสมอครับไม่เคยอยู่ เป็นเบื้องล่างหรืออยู่ต่ำกว่าชนชาติอื่นใดๆเลยทั้งสิ้น นั่นคือพระสัญญานะครับ พระเจ้าก็ยังสัญญาต่อกับอิสราเอลว่า พระองค์จะปกป้องพวกเขาจากความผิดหวังและจากความทุกข์ระทมทุกอย่าง ในทางตรงข้ามครับถ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังครับ พระเจ้าก็จะลงโทษเขาพวกเขาจะเจอกับสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเขาจะเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองเป็นขี้ปากและเป็นคำถากถางในหมู่ชนชาติต่างๆ ที่พระเจ้าทรงขับไล่ไสส่งพวกเขาไป เพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยความเต็มใจ ในยามที่พวกเขาเจริญรุ่งเรืองเขาลืมพระเจ้าครับ ฉะนั้น พวกเขาจะต้องปฏิบัติศัตรูซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าส่งมาเล่นงานเขาอย่าง แสนสาหัส อย่างกระหายเลือดและหิวโหย เขาจะเหมือนกับคนเปลือยกาย น่าอายสิ้นเนื้อประดาตัวครับ พี่น้องนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมอพยพ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะมาดูต่อครับว่า พันธสัญญาที่พระเจ้าตั้งไว้ให้อยู่บนระบบของการให้คุณให้โทษ อย่างยุติธรรมนั้นมันจะออกมาเป็นยังไง ผม โปรยไว้ก่อนนะครับ ถ้าพระเจ้าพิพากษาอย่างยุติธรรมแล้ว ผลก็คืออิสราเอล เละครับอิสราเอลจะต้องแตกออกเป็นเสี่ยงๆครับ เขาจะต้องกลายเป็นชนชาติที่สับสนอลหม่านและชุลมุนวุ่นวาย นั่นแหละครับคือคำเฉลยครับ ฉันใดฉันนั้นพวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ถูกผูกพันอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าเช่นเดียวกัน และพันธสัญญานี้เราจะต้องรับด้วยการเชื่อฟัง เชื่อฟังนี้ก็ เป็นเชื่อฟังแบบ 100% นะครับ พี่น้องครับตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ถามว่าทำง่ายหรือทำยากคำตอบคือทำยากมากๆครับ ทำยากมากๆเพราะเหตุนี้พระเยซูจึงเสด็จมาในโลกนี้เพื่อทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ ทำลายกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติต่างๆและพระเจ้าก็สถาปนา พระเยซู ขึ้นมาเป็นพระผู้ไถ่ เป็นพระผู้ช่วยรอด เป็นผู้ที่ถวายบูชาด้วยตัวพระองค์เอง เรามั่นใจได้นะครับว่ามนุษย์ หน้าไหนก็ตามนะครับไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้าได้ครับ แต่กฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของพันธสัญญาเดิมนะครับ จึงเป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อที่จะ ตั้งพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่ตั้งอยู่บนหลักการของการให้อภัย และ การประทานพระคุณของพระเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าพันธสัญญาเดิมนั้นผิดหรือไม่ถูกต้องนะครับ จริงๆแล้วพันธสัญญาเดิมเนี่ยเป็นหลักของพันธสัญญาใหม่ครับ และพันธสัญญาเดิมนั้นเป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์แบบเราแบบผมเนี่ย หรือมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย รวมทั้งอิสราเอลที่ออกมาจากอียิปต์และอยู่ในแผ่นดินทุรกันดารหรือถิ่นทุรกันดาร ก็เช่นเดียวกันครับมนุษย์ทุกคนไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้าได้ มนุษย์ทุกคน ไม่สามารถทำตามที่ให้ไว้กับพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้น นี่คือความจำเป็นที่จะต้องมีพันธสัญญาใหม่นะครับ พันธสัญญาใหม่ก็คือ การให้อภัยและพระคุณครับ และนั่นคือสิ่งที่พระเยซู ได้ตรัสสอนเหล่าสาวกนะครับ ดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเราให้เราเข้าใจ อย่างที่พระเจ้าต้องการครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ใน วันนี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระคุณ การให้อภัย ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องหลายหลายท่านที่ออกห่างจากพระเจ้า เขาไม่สนใจพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว เขา ปรนนาตัว เป็นผู้ที่ไม่ได้ติดตามพระเยซู เป็นผู้ที่จะละทิ้งพระเยซูไป ขอไม่เป็นศิษย์พระเยซูแล้ว อธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านี้พระองค์เจ้าข้า ให้พี่น้องเหล่านี้รีบกลับใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์หลาย เพื่อที่จะไม่ให้ตกไปในความบาป เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์หลายนั้นจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดปกป้องข้าพระองค์หลายพ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดช เป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจ อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ